และจะมีสัตว์ชนิดไหนบ้างนั้น ที่เป็นเจ้าแห่งความเร็ว ไปชมกันเลย สิงโต สิงโตตัวผู้สามารถวิ่งได้เร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นนักล่าที่อันตรายที่สุดบนที่ราบ แต่การวิ่งของสิงโตเป็นการระเบิดพลังความเร็วเพียงระยะสั้นๆ ตอนที่มันเร่งฝีเท้าเพื่อตะปบเหยื่อเท่านั้น พี่อาจจะไม่เร็ว แต่พี่มีพวกเยอะ จำไว้ วิลเดบีส ใครที่ชอบดูสารคดีสัตว์โลก ย่อมต้องเคยเห็นฉากสิงโตไล่ล่าวิลเดบีสที่น่าสงสาร ดูไปก็ลุ้นไป ขอให้เจ้าวิลเดบีสรอดพ้นจากกรงเล็บของนักล่าด้วยเถอะ แต่รู้ไหมว่าที่จริงแล้ววิลเดบีสไม่ได้เสียเปรียบสักเท่าไหร่เลย เพราะพวกมันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ม้าควอเตอร์ จากสถิติที่บันทึกเอาไว้ ม้าควอเตอร์สามารถวิ่งได้เร็วถึง 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ลองนึกภาพว่าเรากำลังขับรถที่มีความเร็วเท่านี้ดูสิ มันก็เร็วไม่เบาเลยเนอะ สปริงบอกสามารถวิ่งได้เร็วถึง 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย นอกจากความเร็วแล้ว ชื่อสปริงบอกยังได้มาจากพฤติกรรม การกระโดดลอยตัวสูง พรองฮอน ดูๆไปแล้ว ตัวใหญ่ขนปุยนี่ไม่น่าจะวิ่งเร็วได้ใช่ไหมล่ะคะ วิ่งได้เร็วสูงสุด 98 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งติดต่อกันได้เป็นเวลานาน ปลากระทงร่ม ด้วยลำตัวขนาดใหญ่ แต่ยาวเรียว และแบนด้านข้าง บวกกับกล้ามเนื้อแข็งแรง ข้อต่อกระดูกยืดหยุ่น และครีบที่ช่วยทรงตัว ปลากระทงร่มจึงสามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสือชีตา ผิดคาดกันละสิ ครั้งหนึ่งเสือชีตาเคยเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลก แต่การค้นพบและการทดลองใหม่ๆทำให้เจ้าชีตาหล่นลงมาอยู่ที่อันดับ 4 แต่มันก็ยังครองตำแหน่งสัตว์บกที่เร็วที่สุดในโลกอยู่ดี วิ่งได้เร็วถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกโจรสลัดเห็นรูปร่างหน้าตาประหลาดแบบนี้ แต่นกโจรสลัดตัวผู้สามารถบินได้เร็วถึง 153 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวนะ นกอินทรีทอง นกอินทรีทองจากทวีปอเมริกาเหนือ เป็นนกอินทรีที่บินเร็วที่สุด โดยวัดความเร็วขณะที่มันโฉบตะปบเหยื่อ ซึ่งจะอยู่ที่ 240-320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยี่ยวเพเรกริน ในที่สุดก็มาถึงเจ้าของแชมป์สัตว์ที่เคลื่อนที่ได้ไวที่สุดในโลกแล้ว เหนือฟ้ายังมีฟ้าฉันใด เหนืออินทรีที่เคลื่อนที่ได้ไวปานสายฟ้าฟาด ยังมีเหยี่ยวเพเรกรินที่ไปได้เร็วกว่า เหยี่ยวเพเรกรินเป็นนกนักล่าที่จัดอยู่ในวงเหยี่ยวปีกแหลม ขณะที่มันหุบปีก พุ่งลงโฉบเหยื่อสามารถทำความเร็วแตะ 389 ถึง 563 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเร่งความเร็วขณะบินได้ถึง 209 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาไม่ถึง 1 วินาที